ครับ
อ่าเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงหน้ากากบอล
อ๋อ
ลงยาสีประจำวันเกิดสี่
นี่จองเท่าไหร่เหรอครับ
องค์ใหญ่สี่ร้อยบาทครับ
ครับผม
องค์เล็กสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม
ส่วนชุดด้านบนเนี่ยครับพี่อ่าเนื้อทองคำ อ่า เนื้อทองคำใหญ่ทองคำแท้ครับน้ำหนักยี่สิบสองกรัม เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
นี่เป็นราคาจองใช่ไหมครับ
ราคาจองครับ
ครับผม
เพราะว่า
ณมณฑลพิธี
เหรียญพระเจ้าตาก
บวงสรวงถวายสังเวยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในครั้งนี้ด้วยเถิด
รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ มาแรงมากนะครับ นี่คือบรรยากาศ
ทุกท่านตั้งนะโมสามจบครับถวายสังเวย
คนมาแห่จองนะครับ
ว่า
ฟ้าเล็กใหญ่นะครับ
ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเลยครับอิมัง อิมัง
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดอรุณนะครับ เพิ่งลงจากเรือนะครับนี่ วันนี้มีงานพุทธาภิเษกนะครับ ของทางวัดนะครับ เป็นงานพุทธาภิเษก เหรียญพระเจ้าตากนะครับ ครับ
อ่าเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงหน้ากากบอล
อ๋อ
ลงยาสีประจำวันเกิดสี่
นี่จองเท่าไหร่เหรอครับ
องค์ใหญ่สี่ร้อยบาทครับ
ครับผม
องค์เล็กสามร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม
ส่วนชุดด้านบนเนี่ยครับพี่อ่าเนื้อทองคำ อ่า เนื้อทองคำใหญ่ทองคำแท้ครับน้ำหนักยี่สิบสองกรัม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
นี่เป็นราคาจองใช่ไหมครับ
ราคาจองครับ
ครับผม
เพราะว่าอันนี้จะสร้างจำนวนห้าสิบเก้าเหรียญเองครับ
อ๋อสร้างไม่เยอะนะครับเนื้อทอง
ครับผมแล้วก็เป็นเนื้อเงินเนื้อเงิน สองพัน บาทครับจำนวนการสร้างแปดร้อยเหรียญ
ครับผม ครับ
ครับส่วนอันนี้เป็นเนื้อสำริดครับ อ่าสี่สามร้อยบาทครับ
อ๋อครับผม
จำนวนการสร้าง หกพัน เหรียญอันนี้หนึ่ง สองร้อยบาท จำนวนการสร้างหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญ
นี่เป็นเนื้ออะไรครับ
ครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ
อ๋อเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ และส่วนส่วนอันนี้จะเป็นผงพุทธคุณปีศูนย์เก้าครับจะมีส่วนผสมของวัดอรุณพระผงวัดวัดอรุณครับแล้วก็
ครับผม
วัดระฆังบางขุนพรหม
ครับผม
อ่าจำนวนการสร้างอยู่ผงพุทธคุณดีมากเลยนะครับปีศูนย์เก้าทั้งหมดเลยเอามาทำเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินเนื้อตะกรุดทองคำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับผม
ส่วนอันนี้ตะกรุดเงินหกร้อยบาทครับจำนวนการสร้างแค่สามร้อยเท่ากัน
อ๋อครับผม
ครับอย่างละสามร้อยจำนวนการสร้างอย่างครับเพราะว่าผงพุทธคุณมีจำนวนน้อยครับส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อทองคำเล็ก น้ำหนักประมาณสิบกรัมครับขึ้นลงก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ครับส่วนอันนี้เนื้อเงินองค์เล็กก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนอันนี้เนื้อสำริดสองร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม
เนื้อทองแดงเล็กหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้เนื้อเงิน สองพัน บาทครับ จำนวนการ
พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับวันนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับที่ ด้วยบารมีของ นะครับท่านพระพรหมวชิระ เมธีนะฮะท่านเจ้าวาดวัดอรุณครับวันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งครบรอบ นะครับวันเกิดนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเรามีการแจก ในรอบเย็นหลังจากที่เสร็จ นะครับทางด้าน บวงสรวงหรือว่าพุทธาภิเษกก็จะมีการแจกเหรียญให้กับบรรดาพี่น้องและวันนี้หลวงพ่อ มหาสุรศักดิ์วัดประดู่อารามหลวงของ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ร่วมพิธีพร้อมกับหลวงพ่อตีวัดหูช้างนนทบุรีนะครับเกจิอาจารย์ดังพร้อมกับหลวงพ่อเล็ก วัดท่าขนุนครับกาญจนบุรีนะวันนี้ถ้าใครในรอบนี้นะครับมีเวลาก็จับจองก่อนในตอนเย็นหลังจากเสร็จพิธีท่านสามารถรับวัตถุมงคล นะหรือว่าเหรียญองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับร่วมสมโภช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีกรุงธนบุรี นะนี่ครับ พระพรหม วัชระเมธีนะวัดอรุณนะวันนี้ก็ เปิดโอกาสให้พี่น้องนะครับได้จับจองกันแล้วก็หลวงพ่อป้อมวัดหนองม่วง นะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเกจิอาจารย์ดังราชบุรีหลวงพ่อออสนะวัดหูช้างนะนี่ก็ต้นตำรับ นะทางด้านการปลุกเสกหรือว่าพุทธคุณนี่ท่านมอบมาให้เลยวันนี้ท่านเดินทางมาเองแล้วก็ ทางด้านหลวงพ่อนวลครับวัดแก้วเจริญนาสมุทรสงคราม พร้อมกับ เกจิคารวาสผู้เรียนวิทยาคมความศรัทธาของพระองค์ท่านหนึ่ง พ่อครูสิริพงศ์ ครูภัตกิจนะวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ นะก็ลืมไม่ได้เลยนะครับท่านพระครูภาวนา ภัทรคุณ หรือว่าหลวงพ่ออธิโชติวัดพุทธไทยสวรรค์อยุธยา นะเข้าร่วมทางด้านพิธี ปลุกเสกในครั้งนี้ด้วยหรือว่าอธิษฐานจิตนะครับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านที่เดินทางมาแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่นะครับกำลังตัดเตรียมทางด้านพิธีนะครับก็ขอบคุณเจ้าภาพ และทางด้านนักข่าวครับที่มาร่วมกันทำข่าวอันยิ่งใหญ่ นะครับร่วมสมโภช สองพัน นะหรือว่าสองร้อย ห้าสิบห้าปีกรุงธนบุรี นะจะเป็นเหรียญหรือว่าพระผงสมเด็จ ครับสวยงามครับ
วิชาอาบน้ำมงคล พร้อมกับทางด้านเกจิอาจารย์ผู้เรียนวิทยาคม ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกเหรียญ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นมหาเศรษฐี เสริมดวงเสริมชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้จะวิทยาพุทธเจ้าให้ความรู้กับพี่น้องศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมา กราบไหว้สักการะเข้าสู่หลวงพ่อพิพัฒน์ ก็มาขายระเบียบใจครับ ลูกและตาสามลูกครับ ลูกยาแต่ครับสิงโต
อาจจะไม่พอ และทางด้านพยันอาจจะไม่พอกราบขอประทานอภัยใครที่จองวัตถุมงคล นะครับตั้งแต่เช้าเดี๋ยวจากเสร็จพิธีสามารถรับได้เลยนะครับแต่ท่านที่จองออนไลน์นะครับเราเข้าไปอยู่ในเพจออนไลน์ผม อ้าวเหรออ้าวขอบคุณครับ โอ้โหเอาเอาคุณนะ อ่าอย่างนี้แน่นอนครับพ่อ ครับผม พ่อนี่คนลุกตลอดเลยเนี่ย เอาดูดิเดี๋ยวหาว่าแก้ สิ่งที่เป็นมหามงคล สิงโต พยายามเอาสีแดงมาสีแดงอะไปไหน สีแดงมาอยู่หน้าพี่ เงินที่เหลือใช้ไหมเอ้าเฮ้ยเฮ้ยรวยรวยเอาเดิน มา เปิดทางครับ สิ่งที่เป็นมหามงคล สมบูรณ์ผล
อยากได้อะไรให้ขอ พ่อรักทุกคน ตอนต้นพิธีทดสอบ ชยละโห อลิงเทวังชยพรหมาสุยจันทิมาอาโปเทวาปัทวีจเตโช วายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสาสหเมตาอาคูเทวายาสะทิโนนมัสสามะสุวัติโหนตุสัพพทา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิลาโภภวันตุโนชนะชัยไทยนิรันดร์สุวรรณราช อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสปิโสตังพุทธปิติอิ กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีบวงสรวง
ก็เรียนเชิญแขกผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะครับ เรียนเชิญด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะมากราบไหว้ขอพรพร้อมๆกัน ครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านครับยืนซ้อนกันได้นะครับ นะครับ
พุทโธ สัพพัญญุตติยาโน ธัมโมโรกุตโรวโร สังโฆ มะคะละโทจาอิเจตังรัตนตยังเอตัสสะอนุภาเวนะสัพพะทุกขังอุปัตตวา อันตรายาจาวินาศเมนตุพุทธังเทวานังทยมังคลัง สัพพะโสติภวันตุโน ผู้ร่วมพิธีข้างหน้าหยิบดอกไม้ที่พานคนละหนึ่งกำมือ ถือไว้นะครับ
ครับผมหยิบดอกไม้คนละกำมือนะครับ
ถือไว้นะครับฝั่งซ้ายและขวา ยังไม่โปรยนะครับยังไม่โปรยนะ
รอนะครับอย่าเพิ่งโปรยนะครับ
ถ้าข้างหน้าไม่พร้อมก็ส่งไปข้างหลังเลยครับ
ส่งด้านหลังได้นะครับแบ่งปันกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สมันตาจักวาเลสุอัตรากชันตุเท วตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโม ได้เสด็จสู่มณฑลฐานในพิธีบวงสรวงถวายสังเวยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในครั้งนี้ด้วยเถิด ครับที่ท่านไม่มีดอกไม้มีสตางค์ติดท่านผู้มั่งคั่งเดียวกันเนี่ยมีเหรียญติดตัวมาโปรยเข้าไปเลยครับ ทนายเทวราชบรมอิสระมเหสวนผู้ฤาษีพิปไตยไกรราชขอพรพระท้าวจตุมหาราชโลปาราวรวิจิตรขอพรเทพเรืองฤทธิ์ณมณฑลพิธี
เหรียญพระเจ้าตาก
บวงสรวงถวายสังเวยองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในครั้งนี้ด้วยเถิด
รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ มาแรงมากนะครับ นี่คือบรรยากาศ
ทุกท่านตั้งนะโมสามจบครับถวายสังเวย
คนมาแห่จองนะครับ
พระเดี๋ยวว่าตามด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามเลยครับอิมัง อิมังติเตปิตุมเห อนุรักษ์อนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจะสีสี สวัสดีลาโภข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลและตำแหน่งของตัวนั่นเอง ได้จัดเครื่องบูชา เทวดานพเคราะห์ ทั้งเก้าองค์ ที่จำเพาะเจาะจงเสวยชนะสา แห่งข้าพเจ้า ได้จัดใบสีต่างๆเป็นที่ ญาติโยมสาธุทุกคนท่าน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ พุทเธ อันทเวสัญจทวันทสัญจสหัสส นานามา
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดอรุณนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ